เอาว่าหมื่นเบื่อเพียกูจะได้ตัก เอาไป โอ้มันปูนอยู่
เออพูดอะไรวะ
ที่ขวางไปอยู่
หมอ
ลอง
ร้อนเลย
ลากฮัดเข้าผมหน่อยอ่ะ หน่อยเดียวอะไรนะ มันจะได้มา
มาแล้วนี่มาก้อยแล้ว
ถ้ามึงมั่นใจในเตียกมึงอ่ะ
โอ้ยเจ้า300นะ จะสายลีดนี่ก็ยังถูกแถมมา
เออ
เขาฟังน้อยอย่าลืม
ไปไหนเหรอ
อย่าลืม มัดเหนียนนี่ใจได้เลย
พวกมหานป่าพวกอะไรเนี่ย
นี่แน่เนี่ย
ดำแตะดำว่ะ เอามาขึ้นมา
โอ้ฮัลโหล
เอา มาขึ้นมา
โอ้เต็มหมดแล้วฮะ หลายวัน3 วันรวด
ไหนแล้วเนี่ย อ๋อมีหน้านี่ละ เออ เอากันเอา มาใกล้เราบอกกูเด้อ
ห้ามหันเนาะ
ประมาทมันนะเหรอมันป่ามีแห้งอ่ะ
นิ่งแล้วกะปลามันมีแห้งเลย ไอ้ฟุ้งติ๊กติ๊ก ไอ้ฟุ้งติ๊กติ๊ก
ไม่ไหนเนี่ย
ไอ้ฟุ้งติ๊กติ๊กมันจึ้งมันยอมมาใกล้มาใกล้
อ่อนเนาะอ่อนเนาะ
มันต้องหมดอ่อนแหงเลยนะ
ย้ายปลอยจอมอยู่อ่ะปุ่นมาจอมกันละปุ่น
เบรกพังเลย เบรกพังเลยนะ
จึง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 โอ้โล เอาบ่าพ่อบ่าอย่างเงี้ยได้เนี่ยกี่นาทีบ่า <laughs> ก็จะได้ขึ้นเนี่ย
แหงแล้วเหรอ
ตอนนี้มืดแล้วนะครับมืดแล้วมืดแล้วนะครับ <laughs> เอ้ยเบรกเรื่องยางแล้วบ่
เบรกยังแห่ยังเบรกพัง
โอ้ยขอหน่อยเว้ย ไหวก็เนี่ย <laughs> โอ้ยเหี่ยแตก เหี่ยแตกเว้ย โอ้ยเหี่ยแตกเว้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี่ยแตกเลยเนี่ยการกันโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้ว มา
ไหนบ้า
มา
อัดเลยวะ เอ้ย ใจนอนแหละ เอาอ่อนแหอัดมาเลย
มาแล้ว มาละจีแล้ว มา มา มา
น้องหน้านี่ละนี่ละนี่ละ ยังปล่อยไว้เถอะ เอาแล้ว เยอะมาเยอะมามึงอย่าไปปล่อย
โอ้
ปล่อยปล่อยปล่อยอ่ะแล้ว เสียงแอดแอดหายหมดละ <laughs> พังพัง
พังแล้ว
รอกพังละ
มีส่งแน่
ฮะ มันสมลงทุนไปเก็บปลาหน่อยเบ็ดเนี่ย ซ่องน้ำอยู่มาหันละ โอ้ไปติ๊กติ๊กเฮ้ยดึงไปติ๊กติ๊ก
ไงนะแก
มึงลักฮัดเข้าผมหน่อยอะ
มาได้
มันได้แล้วเหรอ
ปุ่นปุ่น
โอ้นั่น
เงา
ไปกลางพุ่นอยู่ มันไววอดบ่อแล้วเนี่ย
เนี่ยไอ้ได้ลดน้ำหนักเนี่ย
เหี่ยแตกนี่แกเหี่ยแตกเลยเนี่ยการกัน ถ้าขึ้นมาตัวมันใหญ่นี่ เปิ้นเออเลยนะป่ะเยอะสักกันเนี่ย เออแม่งก็นี่ ไหนล่ะ มามามาเนี่ยหายใจเอาเงี้ยเกี่ยวสุดท้าย เอาแห้งแล้วป่ะ เนี่ยละ เอาป้อมหันหัวป่าโผล่ มันเยอะตั้งไหน เขี่ยไม่ปุ่น
เนี่ยโห
ไอ้ ไอ้ยะ อ๋อใจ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  ฮัดมันเข้ามา
เจ้าของคนว่าไง
โอ้มึงพยายามเสียงได้ได้เดี๋ยวอู้กันผมคำ โอ้ยเหี่ยแตกกระจาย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  มันไปติ๊กๆแล้วมันไปไกลแล้วมึงมีซิทธิ์นะมึงเฮ้ย โอ้ นี่ไปปล่อยกะ มึงปล่อยปุ๊บมึงฮัดเข้ามา โอ้แล้วมาเอาไปหวันอย่างอื่นเนอะมึงจบข่าวแล้วเนอะ
โอ้
ฮะ
หนักขึ้นหนักขึ้น
เอาเลยเอาเลย
เอามาเอาจังมัน
ใจกูยังคักฟินแล้วนี่
เฮ้
เฮามีแหงแล้วได้เฮามา ยิ่งมืดไปยิ่งมาหาอย่างนั้นเนี่ยอาดไปเนี่ย แต่ใจโน่น10 นาทีแล้วเนี่ย
เฮ้ยอุดเหี้ย อุ้มแน่หลอกอ่ะ
ใครอุ้ม
แพ้เนี่ย
มึงอุ้มมันยัง มึงมาเล่นมึงก่อนนะ
หาอุ้ยเปลี่ยนทีอะเท่
มันสายไปแล้วเพื่อน จบข่าวรุด
ไก่นะเกงโห